ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้ว่าตำแหน่งออกยานั้น มีทั้งต้องจ่ายครั้งแรก และจ่ายเป็นรายปี คือจ่ายครั้งแรกก่อนเลย เสร็จแล้วหลังนั้นทุกปีก็ต้องจ่าย เป็นค่าบริการ ค่าธรรมเนียม ออกยาของเขมรเนี่ยแบ่งเป็นสามระดับท่านผู้ชมครับระดับแรก ออกยาเฉยๆราคา สองพัน ล้านเรียว ประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยปัจจุบันก็ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบล้านบาทตอนนี้ มีกันนะฮะไม่ออกยามาท่านออกยา อันแรกคือออกยาเฉยนะอันนี้เป็นท่านออกยาราคา สี่พัน ล้านเหรียญเรียว หนึ่งล้านสเหรียญสหรัฐสี่สิบล้านบาท เอาละมันมันแล้วสิท่านผู้ชม พอแม่งขายได้สองอย่างชักมันละ เพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งคือคุณท่านออกยา หมื่นล้านเหรียญเรียว สี่ล้านเหรียญสหรัฐ ร้อยร้อยกว่าล้านบาท ท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าไอ้คนที่ ได้ออกยากันหรือ ท่านออกยาหรือคุณท่านออกยานะไม่ใช่คนเขมรหรอก ส่วนใหญ่เป็นคนสีเทาในวงการทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเทา ตำแหน่งนี้มีเศรษฐีจีนสองคนกล้าทุ่มเงิน เพื่อให้ได้ตำแหน่งคุณท่านออกยา คนคนหนึ่งท่านผู้ชมครับแม่งอยู่ในคุก อยู่ใน เ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เป็นคนจีน เพราะตำแหน่งคุณท่านออกยานั้น สิทธิพิเศษที่ตามมาก็คือได้รับพาสปอร์ตกัมพูชาด้วย จีนเรียกตัวขอให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนใหม่จากไอ้ไอ้ไอ้คุณท่านออกยาเนี่ย เสือชื่อเฉียงอะไรเนี่ยนะฮะผมจำชื่อไม่ค่อยไม่ได้นะฮะ เอ่อออฟถ้ารู้ชื่อเอาชื่อมาให้หน่อยนะ ไอ้หมอนี่มันก็ดิ้นรนมาบอกว่าต้องส่งมันกลับไปประเทศกัมพูชาเพราะมันมีพาสปอร์ตกัมพูชา มันไม่พอใจที่เขาจะส่งไปกลับประเทศจีนในสุดมันก็เลยร้องศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าต้องส่งกลับไปที่ ประเทศจีนก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็มีโอกาสที่จะ ส่งกลับประเทศกัมพูชา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ รู้จักคนรู้จักหน้าไม่รู้จักใจ จะเป็นศาลจะเป็นอัยการจะเป็นใครก็ตามเดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น นะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ นี่คือที่มาของออกยาไง ก็เลยผมก็เลยสงสัยว่าไอ้คำว่าออกยาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือวิธีทำมาหากินของพวกเขมร ผมไม่รู้ว่าทักษิณชินวัตรได้ตำแหน่งออกยาด้วยหรือเปล่า นะฮะ แต่ผมก็คิดว่าน่าเป็นเกียรติพอสมควรนะฮะกับฝ่ายเขมรที่ คนไทยเรียก พลเอกณัฐพลว่าออกยากลาโหม
คนจีนชื่อเสอจื้อเจียง
คนจีนที่ได้คุณท่านออกยาชื่อจริงชื่อเสือจื้อเฉียง
เสอจื้อเจียง
ชื่อจริงนะครับ คนนี้ก็ร่ำรวยมากเป็นเจ้าของสแกมเมอร์เว็บพนันออนไลน์ฟอกเงินที่ยิ่งใหญ่มากในกัมพูชา อยู่ที่พิเศษกรุงเทพอยู่ยังกราชา เพราะว่าเงินมันไม่เข้าใครออกใคร อยู่ที่ไหนขอให้มีเงินมันก็อยู่อย่างราชากันทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับขออนุญาต กินนี้หน่อยฮะ ทีนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่ง ท่านผู้ชมเราเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ เราจะค่อนข้างจะระมัดระวังและก็ค่อนข้างจะเกรง ในเรื่องของเคล็ดต่างๆนะฮะ เคล็ดร้ายลางร้ายที่เกิดขึ้น นะฮะ คนไทยนี่ถือมาก ถึงบางคนก็บอกว่าให้คุณเดินสะดุดหัวบันไดแล้วหัวฟาดพื้นหัวแตกเนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีสติคุณโง่ ถ้าในทางธรรมก็บอกว่าเป็นคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีสติไม่มีคำพุทโธ เดินเท้าซ้ายลงก็ต้องพุทเท้าขวาลงก็โธก็จะไม่มีวันหกล้ม นั่นคืออีกมิติหนึ่งแต่อีกมิติหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย แค่ขึ้นบันไดสามสี่ขั้นมึงก็หกล้มแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรวะ การที่คนไม่มีสตินี่แสดงว่าไอ้นี่เป็นคน สติแตก เมื่อสติแตกแล้วเนี่ยเขาถึงบอกกันว่า คนที่จิตใจไม่มั่นคง ไม่หนักแน่น ผีเข้าง่าย นะฮะ ขี้กลัว เดี๋ยวผีก็เข้าละ เขาถึงมีคำพังเพยว่ามัน เป็นอะไรของมันว่าเหมือนผีเข้า บ้าบอคอแตกไปเลย เอาละ เอาเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหก กันยาก่อน อนุทินชาญวีรกุลเดินทางไปศาลหลักเมือง หลังทำการตรวจสอบรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่สำนักงานเลขาธิการสำนักคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น จะนำขึ้นทูลเกล้า นะฮะ ก็มีออกยาเล็ก พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐบาลใหม่รอต้อนรับ ระหว่างที่เดิน มีการเดินตามคุณอนุทินนายกใหม่ เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณศาลหลักเมืองกำลังจะเดินขึ้นไปบริเวณหอพระ พลเอกณัฐพลเดินตามข้างหลังลื่นล้มขมำกับบันได ตรงทางขึ้นหอพระ รีบลุกทันทีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร คนที่ตามมาก็อุทานร้องด้วยความตกใจท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกับผมนี่คงคล้ายๆกันเราเราเคยไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองหลายครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล ทุกครั้งก็ไปตามจุดต่างๆแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้การปฏิบัติหน้าที่ทำงานทำหน้าที่สื่อมวลชน ไปเป็นไปด้วยความสุจริตเพื่อชาติบ้านเมือง ศาสนาพระมหากษัตริย์ให้สำเร็จลุล่วงนะฮะผมเอารูปไปดูนะฮะ นี่ผมไป เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ เราไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างศาลหลักเมืองเพื่อสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่กลับลื่นล้มหัวขมำอย่างพลเอกณัฐพล ในวันอังคารที่ผ่านมาผมรับรองได้ว่าจิตตกทุกคน นะฮะ ท่านผู้ชมครับ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมาวันนี้อายุได้สองร้อยสี่สิบสามปีย่างสองร้อยสี่สิบสี่ปี ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานคร หลังจากที่ รัชกาลที่หนึ่งปราบดาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในวันที่หกเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเป็น ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โปรดเกล้าให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออก เพื่อสถาปนาเป็นเมืองหลวงใหม่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งตามประเพณีโบราณ การสร้างเมืองสำคัญ จำเป็นต้องมีการยกหลักเมืองขึ้นเป็นมิ่งเป็นขวัญต่อไป ก็ได้มีการโปรดเกล้าให้ยกเสาหลักเมืองขึ้น ใช้ไม้ชัยพฤกษ์ทำเป็นเสาหลักเมืองประกอบด้านนอกด้วยไม้แก่นจันทร์ มีเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นะฮะ สองฟุตกว่าใหญ่ฮะ สูงยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรกำหนดให้ความสูงเสาหลักเมืองอยู่ พื้นดินสิบนิ้วฝังลงดินลึกเจ็ดสิบเก้านิ้ว มีเม็ดยอดธูป รูปยอดรูปบัวตูมสวมลงบนเสาหลักเมืองลงรักปิดทอง ล้วงภายในไว้เป็นช่องสำรับบรรจุดวงชะตาเรียกร้องได้ว่าเสาหลักเมืองเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่เก่าแก่มากับ พระนคร มีคนถามเนี่ยเอาไว้เอาตำนานให้ฟังแล้วกันนะว่าทำไมเสาหลักเมืองเนี่ยถึงมีสองเสาด้วยกัน นะ สาเหตุที่เสาหลักเมืองมีสองเสาเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อพระองค์ทรงตรวจดวงชะตาของพระองค์เองพบว่าเป็นอริ แก่ลัคนาดวงเมืองจึงโปรดเกล้าให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่อีกหนึ่งต้น เพื่อเป็นการแก้เคล็ดหรือบรรจุดวงชะตาเมืองขึ้นมาใหม่ ในครั้งนั้นได้มีการขุดเสาหลักเมืองเดิม จัดสร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่แทนของเดิมชำรุดเป็นแก่นไม้สักประกอบด้านนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์ หกแผ่นสูงหนึ่งร้อยแปดนิ้ว ฐานเป็นแท่นกว้างเจ็ดสิบนิ้วบรรจุดวงเมืองในยอดเม็ดทรงมันที่มีความสูงกว่าห้าเมตร นี่แหละครับคือประวัติความเป็นมาความสำคัญเกร็ดศรหลักเมือง ท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยนะฮะ ไม่อยากจะ กล่าวอะไรถึงคุณณัฐพลในเรื่องของ เคล็ดพวกนี้ลางร้ายพวกนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านออกยาณัฐพลออกยากลาโหมไม่ได้ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรสำหรับนักการเมืองชุดนี้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่แปลก เพราะสามเดือนในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคืออนุทินชาญวีรกุล ก็เคยล้ม ก้นจ้ำเบ้าในวัดพระแก้วมาแล้ว นะฮะ หลังจากไปร่วมพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระ รูปพระพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะฮะในพระบรมมหาราชวัง นะฮะ ในเวลาต่อมานายอนุทินก็เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวว่าตัวเองนั้นล้มก้นจ้ำเบ้า ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้ว ช่วงฝนตกซึ่งตนสวมรองเท้าปกติ หลังจากล้มทำให้สวมแหวนที่สวมประจำสวมไม่ได้เพราะว่าเจ็บนิ้วนางข้างซ้ายบวม ท่านผู้ชมครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยฮะก็มี เรามาถึงประวิตรวงษ์สุวรรณบ้าง คุณประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกลื่นล้มที่บันไดวัดโพ ก่อนหน้าของคุณอนุทิน สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด บิ๊กป้อมสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก้าวลงบันไดพลาดลื่นล้มลงบันไดขณะลงอุโบสถของวัดโพ วัดพระเชตุพน หลังจากที่สิ้นสุดการเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพุทธมนต์ ลื่นล้มเลยครับ โดยไม่มีเหตุผล เอามาถึงบิ๊กตู่บ้าง ถ้าเราย้อนกลับไปสองปีกว่าที่แล้วก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่สามมีนาคมพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม ได้ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล สักการะพระเจดีย์ชัยมงคลอนุสารอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อทำพิธีห่มผ้าพระเจดีย์ชัยมงคล สักการะพระพุทธรูปปางสายญาติสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนที่พลเอกประยุทธ์เข้ากราบสักการะพระบรม ราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมพระพระนเรศวรมหาราชได้ถวายดาบ เมื่อรับดาบจากแท่นวางจากเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าดาบที่ถวายกลับหลุดหล่นลงจากแท่นใส่ท้องแขนพลเอกประยุทธ์เบาๆดีที่ดาบยังใส่อยู่ในฝัก ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ก็ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนี่บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะไม่ใช่ลางร้ายขึ้นอยู่คนตีความ ถ้าเกลียดนักก็บอกว่าเป็นลางร้าย ถ้ากลางๆก็บอกว่าคือสับเพร่า ไม่ระวัง หรือพลเอกประวิตรก็แก่แล้วก็ไม่รู้จักแก่ ยังเที่ยวไปขึ้นบันไดไปไหว้พระไหว้โน่นไหว้นี่เพื่อหาความเป็นสิริมงคลก็เลยต้องลื่นตกมา แต่ของพลเอกณัฐพลนั้นมันมีประเด็นที่ผมต้องพูด ว่ากันว่าแม้กระทั่งศาลหลักเมืองยังไม่อยากให้คุณณัฐพลเข้าไปในศาลหลักเมืองเลย ถึงให้ลื่นล้มเป็นการเตือนว่าเฮ้ย เข้าไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ควรจะมาใส่ใจหรือเปล่า แต่ผมบอกต้องเอามาใส่ใจนิดนึง เพราะว่า วันนี้เนี่ยผมเป็นพลเอกณัฐพลเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตผมดี ประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก เขาดูถูกเหยียดหยามพลเอกณัฐพลมาก แล้วเขาก็ตั้งข้อสงสัย กับคุณอนุทินชาญวีรกุลอย่างมากมายเลย ว่าทำไมต้องเอาพลเอกณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม มิหนำซ้ำยังตั้งรัฐมนตรีช่วยอีกคนสองคน ที่เป็นสายตรงข้ามพลเอกณัฐพลก็คือว่าไม่เห็นด้วยพลเอกณัฐพลในเรื่องการเปิดด่าน เพราะพลเอกพลเอกณัฐพลนั้น คือคนที่ขยันเปิดด่าน ก็แสดงจะเอารัฐมนตรีช่วยสองคนได้มากักพลเอกณัฐพล ใช่หรือเปล่า เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคุณตั้งพลเอกณัฐพลทำไม ก็ไม่ต้องตั้งสิ พลเอกณัฐพลเป็นรัฐมนตรีช่วยตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และมาได้ว่าการกลาโหมเนี่ย ในทางการเมืองเขาบอกเส้นแข็ง แต่ในทางลับแล้วเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีตั๋วอยู่ในมือ เหมือนตำรวจได้รับการแต่งตั้งเนี่ย ผู้ใหญ่จะถามว่าให้มึงยาวตำแหน่งนี้มึงมีตั๋วมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีตั๋วไปไปไหนก็ไป ใช่ไหมฮะ ก็ปรากฏว่าเช่นฉันใดฉันนั้นก็เลยมีคำถามว่า ตั๋วใบไหนของพลเอกณัฐพลนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน จนกระทั่งพลเอกณัฐพลเนี่ยซึ่งไม่มีผลงานอะไร เวลาไปเจรจากับเขมรเจรจากับเขมรก็เอาเอาใจเขมร เหมือนเขมรเป็นพ่อ ไม่ยอมเจรจาจากจุดแข็งของเรา ง่ายๆแม้กระทั่งการที่จะต้องเก็บวัตถุระเบิด แทนที่จะบอกให้เขมรเป็นคนเก็บเพราะว่าเป็นคนวางกลับบอกมาร่วมกันเก็บ และพอผมถามถึงเรื่องการเปิดด่านท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเนี่ยเป็นคนแรกที่พูด ว่าพลเอกณัฐพลในยุคอุ๊งอิ๊งนั้น สั่งให้เปิดด่านที่จันทบุรีและตราด คือคิดว่ามันไกลมันไม่ใช่อยู่แถวภาคสองนึกออกไหมมันโน่นลงไปที่หน่วยนาวิกโยธิน ตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมต้องจันทบุรีและตราด เพื่อส่งสินค้า อ้างพูดซะดีนะว่าส่งครั้งแรกก็เอาสามคันห้าคันก่อนถ้าไม่มีปัญหาก็เพิ่มเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบคัน แต่ซ่อนเร้นว่าเมื่อเปิดด่านแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่รถยนต์ที่เข้าได้อย่างเดียวมันก็มีคนเข้าและออก ตลอดเวลาผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเพราะอะไร แต่พอโดนโจมตีหนักเข้าก็เลยสั่งให้ปิดด่าน เพราะคนรู้ทัน จนกระทั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมเอาเรื่องของการ สร้างบ่อน ที่ล้ำชายแดนไทยที่จันทบุรีและตราดออกมา แล้วมีไอ้ออกยาของเขมร เจ้าของสัมปทานป่าไม้ สายบุญราณีเมียของฮุนเซนกับอีกอีกอีกคนหนึ่งเสียพัก ซึ่งเป็นสายฮุนเซน
ตีเพียบ
อะไรนะ
ตีเพียบ
เตรียมเพียบ
เตรียมเพียบ
ตีเพียบตี
สายฮุนเซนเข้ามา มาร่วมผมก็เลยเพิ่งอ๋อมีหน้า มีการสร้างถนนสี่เลนจากในประเทศไทยและฝั่งไทย วิ่งตรงไปที่ด่านที่จะเข้าบ่อนการพนัน ผมถามว่า ไอ้ตัวไหนอีตัวไหนเป็นคนสั่งให้สร้างถนนเส้นนั้น สร้างเพื่ออะไร ไม่ได้สร้างเพื่ออะไรนะผู้ชมก็สร้างเพื่อนำพานักเล่น อำนวยความสะดวก เส้นทางสี่เลนเพื่อไปยังพรมแดนเพื่อจะเข้าไปบ่อนมัน ผมก็เลยถึงบางอ้ออ๋อมีหน้า พลเอกณัฐพลออกยากลาโหมคนนี้ขยันขันแข็งเออะไรก็จะขอเปิดด่าน ขอทดลองเปิดด่านที่จันทบุรีและตราดก่อน อ๋อมีหน้าก็มึงสร้างบ่อนกันเอาไว้แล้วสร้างถนนไว้รองรับแล้ว เงินทองทั้งนั้น ฟังแล้วเซ็งไหมท่านผู้ชม ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหามาก แล้วคุณณัฐพลคุณมานั่งตำแหน่งนี้ได้ยังไงเนี่ย อนุทินคุณเอาตั๋วใครมาเนี่ยงานนี้คุณถึงยอมให้นั่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่มีอะไรประหลาดใจที่ เราทหารทั้งหลายที่มีอำนาจอยู่ทุกคน เห็นพ้องต้องกันเลยว่าไม่มีวันเปิดด่านเป็นอันขาด ผมอยากจะรู้ว่าลูกเล่นของคุณณัฐพล ออกยาณัฐพล ออกยากลาโหม จะทำยังไงต่อไปกับเรื่องนี้ เพราะการที่ได้มานั่งรัฐมนตรีกลาโหมโดยถือตั๋วมาก็แสดงว่าเป้าหมายต้องการให้เปิดด่าน เงินทองทั้งนั้นท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเลวไหม เลวไหม เลวไหม ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ชั่วโมงกว่านะฮะ
ชั่วโมงชั่วโมงสามนาทีครับ
สามนาทีพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่ารู้สึกจะเข้มข้นพอสมควรหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับเอาไว้ค่อยเจอกันวันศุกร์นี้ วันศุกร์นี้ก็จะมีเรื่องเบื้องหลังอีกเยอะ เพราะว่าเรื่องด่านเรื่องโรงแรมเรื่องเรื่องบ่อนการพนันที่เขมรนั้น ที่จันทบุรีและตราดนั้นไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้ว คุณพุทธอภิวรรณช่องแปดเอามาออก อ้างอิงผมซะอย่างดีว่าผมพูด เดี๋ยวนี้ช่องต่างๆถ้าจะเอาข่าวไปลงนี่ต้องอ้างอิงว่าผมพูดนะเขาไม่ได้พูด <laughs> โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ